ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk ครับกับอีเวนต์ใหม่ที่มากับ Hero of the Storm สองจุดศูนย์ ก่อนที่เราจะไปดูกันครับว่าชาว Overwatch นั้นจะได้อะไรบ้างจากอีเวนต์นี้เรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับใน Hero of the Storm ซึ่งหลักๆแล้วครับสิ่งที่ชาว Overwatch อยากรู้ในตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของด่านใหม่ครับ Hanamura Showdown นะครับในเกม Hero of the Storm นะไม่ใช่ Overwatch นะครับก็คือจะเป็นด่าน Hanamura ในเกม Hero of the Storm นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่และอีกสองตัวละครที่มาใหม่ครับก็คือ D.Va และเกนจินั้นได้ลงสนามใน Hero of the Storm แล้วครับ นอกจากนั้นครับกิจกรรม Hero of the Storm สองจุดศูนย์ นั้นยังมาพร้อมกับอีเวนต์ยาว สี่ อาทิตย์นะครับซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม พฤษภาคมครับ สำหรับกิจกรรมในอาทิตย์ที่หนึ่งครับใครที่พลาดโอนิเกนจิไปในรอบที่แล้วมีโอกาสอีกครั้งนะครับเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเงื่อนไขครับก็คือให้เล่นกับเพื่อน ห้ารอบครับจะเป็นการสู้กับ เอ ไอ ก็ได้หรือว่าจะเป็น Quick Match ที่เล่นกับ player อื่นนะครับจะเป็นแบบ rank หรือไม่ rank ก็ได้ชนะหรือแพ้ก็ได้ครับ เมื่อเล่นครบตามเงื่อนไขครับทางฝั่งของ Overwatch ครับรับไปเลย skin โอนิเกนจิครับตัว Player Icon และส่วนของสเปรย์ด้วยครับสำหรับทางด้านของ Hero of the Storm ครับเงื่อนไขเดียวกันนี้เลยนะครับจะได้มอเตอร์ไซค์ครับป้ายแบนเนอร์ของโอนิเกนจิสเปรย์ภายในเกมและไอคอนของผู้เล่นด้วยครับ ต่อมาครับกิจกรรมในสัปดาห์ที่สองครับเริ่มต้นวันที่สองพฤษภาคมเงื่อนไขครับคือการเล่นกับเพื่อนห้ารอบแต่ว่าสู้กับ เอ ไอ ไม่ได้นะครับต้องเป็น Quick Play เท่านั้นส่วนจะ rank หรือไม่ rank ได้หมดครับชนะหรือแพ้ก็ได้เช่นกันครับในฝั่งของ Overwatch ครับถ้าหากว่าทำเงื่อนไขนี้ครบรับไปเลย skin D.Va ครับ Officer และในฝั่งของ Hero of the Storm รับมอเตอร์ไซค์ของ D.Va ครับ สัปดาห์ที่สามครับเริ่มต้นวันที่เก้าพฤษภาคมเงื่อนไขยังคงเหมือนเดิมครับเล่นกับเพื่อนห้ารอบครับในโหมดของ Quick Play เอ ไอ ไม่ได้นะครับจะเป็น rank หรือไม่ rank ชนะหรือแพ้ก็ได้ ถ้าหากว่าเล่นครบตามเงื่อนไขนี้ครับทางฝั่งของ Overwatch รับไปก่อนเลยนะครับ Officer D.Va Spray นะครับและ Officer D.Va Player Icon ครับ และทางฝั่งของ Hero of the Storm ครับถ้าหากว่าทำครบตามเงื่อนไขนี้รับไปเลยครับไอคอน Overwatch สำหรับใช้เป็นยานพาหนะนะครับ ป้ายแบนเนอร์ของ D.Va สเปรย์รูป D.Va แล้วก็ไอคอน D.Va ครับ และก็กิจกรรมในอาทิตย์ที่สี่ครับอาทิตย์สุดท้ายจะเริ่มต้นในวันที่สิบหกพฤษภาคมจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับเงื่อนไขครับก็คือเล่นกับเพื่อนครบห้ารอบครับในโหมดของ Quick Play จะ rank หรือไม่ rank ก็ได้ชนะหรือแพ้ก็ได้เช่นกันนะครับทั้งสองเกมครับ Hero of the Storm และ Overwatch ครับจะได้รับไปเกมละสิบ Loot Box จบนะครับครบทั้งสี่ week ที่จะมีกิจกรรมกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขเล็กๆอยู่นะครับซึ่งสำคัญมากทีเดียวเหมือนกันแต่ว่าผมเอามารวบตรงนี้ทีเดียวเลยนะครับก็คือน่าจะเป็น Chain Quest นะครับก็คือจะต้องเล่นเรียงกันไปนะครับนั่นหมายความว่าผู้เล่นทุกคนถ้าเกิดว่าอยากจะได้ กิจกรรมใน week ที่สี่ จะต้องเล่นเรียงมาตั้งแต่ week ที่หนึ่ง จะขาดอันไหนเลยไม่ได้นะครับก็น่าจะรวมแล้วต้องเล่นประมาณ ยี่สิบ รอบหรือมากกว่านั้นนะครับซึ่งถามจริงๆถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ไม่ได้มากมายนะครับก็อย่าลืมเล่นของ week ไหนไปก็แล้วกัน สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ